สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนค่ะก็มีอยู่ท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่หนึ่งเกิดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหนึ่งศูนย์ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหนึ่งศูนย์ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุลงได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปซึ่งเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าถ้าลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านจะอายุห้าสิบเก้าปีในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบค่ะตามระเบียบก็คือท่านอายุครบหกสิบปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่หนึ่ง ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่หนึ่งหากท่านอายุครบหกสิบปีในวันที่หนึ่งในเดือนที่ท่านเกิดท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์เป็นต้นไปนะคะเป็นไปตามระเบียบการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะก็ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะซึ่งเป็นระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะหนึ่งกันยายนสองห้าหนึ่งศูนย์ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปไม่ควรให้เกินเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะจ๊ะเพราะอะไรเพราะว่าพอเราเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวท่านสะดวกช่วงไหนท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยสำหรับท่านที่เกิดในวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหนึ่งศูนย์ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปไม่ควรให้เกินเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเพราะว่าท่านลงไปแล้วท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะในเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแน่นอนค่ะท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นไป กรณีที่เกิดในวันที่หนึ่งให้ได้รับในเดือนที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปนะจ๊ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหนไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตหน้าภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้กับท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ